ในห้องเก็บสเปิร์มของคุณผู้ชายเนี่ยคุณหมอ จริง ๆ แล้วเนี่ย คือหลาย ๆ คนเนี่ยเขาอาจจะอยากไปตรวจเรื่องคุณภาพของสเปิร์มบ้าง อาจจะอยากไปเก็บอะไรยังไงไว้บ้าง คือมันเป็นเหมือนห้องเชือดไหมคะคุณหมอ หรือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเข้าไปแล้วมันทำได้ไหม หลาย ๆ คนก็กังวล มีคนถามชูรักชูรสมาเยอะว่าอยากจะไปตรวจคุณภาพสเปิร์ม แต่แบบพอต้องไปโรงพยาบาลเนี่ย ต้องเข้าไปในห้องเก็บสเปิร์มแล้วมัน มันเหมือนจะทำใจยาก เอาไปจากบ้านได้ไหม แบบเนี้ยค่ะคุณหมอ บรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง แล้วเอาไปจากบ้านได้ไหมคะ?
โอ้ ชัญวลีก็ไม่เคยเข้าไปดูในห้องเก็บสเปิร์มนะคะ แต่ว่าโดยทั่วไปถ้าเป็นที่เราเก็บข้อที่หนึ่งก็คือเป็น private เป็นห้องแอร์นะคะ อันที่สองก็คือมีรูปหนังสือโป๊
อืม
มีอุปกรณ์ในนั้น
<laughs>
อันที่สามบางทีให้แฟนเข้าไปช่วยได้ด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ บางทีก็คือเนื่องจากถ้าเราเป็นโรงพยาบาล
อืม ๆ
private ซึ่งมีเนื้อที่เยอะก็บอกคุณแฟนคุณไปเข้าไปช่วยได้ด้วย
อ๋อ
แต่เพียงแต่ให้ช่วยตัวเองและหลั่งลงลงกระป๋องนะคะกระป๋องไม่ใช่ปากแคบนะ
ค่ะ อือ ๆ ๆ ๆ
ไม่ใช่กระป๋องเล็กๆนะคะ ก็กระป๋องปากกว้างทีเดียวนะคะ ส่วนใหญ่ก็แต่ก็จะมีรายงานมาบอกว่า
ค่ะ
พอเราตรวจแล้วผลมันอ่านบอกว่ามีอสุจิจำนวนน้อย น้ำอสุจิน้อยเขาบอกว่ามันเขาทำหกส่วนใหญ่จะพูดงี้ว่า
อ๋อ <laughs>
ทำหกแต่ว่าชลีบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันคือ ถ้าคุณทำหกคือน้ำอสุจิหกไปนิดนึง แต่ว่าเนื่องจากมันคำนวณออกมาเป็นซีซีของน้ำอสุจิจำนวนอสุจิ
อืม
จำนวนอสุจิจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมก็จะบอกเขา
ค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร